สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการทำบั้งโบ๊ะนะครับ จากไม้ไผ่นะครับ ก็เป็นของเล่นในยุค 90 นะครับ ที่ ยุคสมัยนั้นก็ไม่มี สื่อออนไลน์ครับ ไม่มีพวกโทรศัพท์มือถือนะครับ เด็กๆเขาจะ หาของเล่นกันลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะ หาไม้ไผ่มานะครับ ก็เราก็จะดูรูเขาครับ ก็ไม่ใช้รูใหญ่นะครับ ก็จะใช้รูเล็กนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เพราะจะทำให้เวลาเราทำออกมาแล้ว นะครับ เสียงเขาก็จะดังนะครับ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ก็ทำการใช้ มีดเลื่อยๆนะครับ ตัดนะครับ ผมก็จะใช้ เป็นเลื่อยตัดเหล็กตัดนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้มีดอาจจะแตกนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราใช้เลื่อยตัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รูนะครับ นี่ครับก็รูเล็กก็ยิ่งดังดีครับ จากนั้นเราก็ใช้ตะเกียบนะครับ สอดใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วน ไม้ตะเกียบเรานะครับ เราอยากให้ทะลุออกมานะครับ เราก็จะเหลือไว้ประมาณ ครึ่งเซนนะครับ หรือเซนหนึ่งนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ ทำการ ตัดด้ามนะครับ เพื่อที่ใส่ด้ามนะครับ จับนะครับ ครับเราก็จะใช้เศษที่เหลือนะครับทำเป็นด้ามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำด้ามนะครับ เพื่อที่จะทำด้ามจับแล้วก็กระแทกออกไปนะครับ ครับก็ทำการตัดให้พอเหมาะมือนะครับเวลาเรากำนะครับ ก็จะประมาณ2 นิ้วนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราตัดทำด้ามเสร็จนะครับ เราก็จะใช้ ไม้ตะเกียบนะครับ เยลงไปนะครับ จากนั้นก็หาสลักนะครับ มาทำการสลัก นี่ครับก็หา ของมาเคาะลงไปนะครับ นี่ครับก็ทำง่ายๆนะครับ ก็เป็นของเล่นในยุค 90 นะครับ ที่สมัยนั้นก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะหา ของเล่นกันประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ได้เป็นด้ามแล้วนะครับ นี่ครับจากนั้นนะครับเราก็สวมลงไปนะครับให้ ตัว ตะเกียบเรานะครับไม่ให้โผล่ออกมานะครับ ก็ทำการวัดนะครับก็จะตัดประมาณนี้นะครับ นี่ครับตรงข้อพอดีนะครับตัดทิ้งไปเลยครับก็ประมาณ1 เซนนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองทำการใช้กระดาษชุบน้ำนะครับหรือ บางท่านก็จะใช้ลูก ตะขบนะครับ ลูกดิบนะครับเอามาใส่นะครับแต่ผมก็จะใช้เป็น กระดาษชุบน้ำนะครับ นี่ครับใช้กระดาษชุบน้ำนะครับก็ปั้นนะครับ จากนั้นก็เอาใส่ลงไปใน รูของ กระบอกไม้ไผ่เรานะครับ นี่ครับจากนั้นก็ใช้ยิ่งอัด แน่นนะครับก็จะยิ่งดังนะครับ นี่ครับก็ยิงนะครับก็ความแรงนะครับแรงมากครับยิงกระป๋องนะครับหล่นนะครับ ก็จะทดลองให้ดูอีกรอบครับก็ใช้กระดาษนะครับชุบน้ำนะครับ อัดไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูนะครับ นี่ครับก็ดัง ใช้ได้นะครับก็เป็นของเล่นนะครับ ของสมัยเด็กๆนะครับ ก็ทำไว้เล่นได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ